สวัสดีครับ ผมนายสุกฤษฎิ์ วงศ์สวัสดิ์ รหัสนักศึกษา 6311135030 ครับ ทำไมต้องมีความเป็นครู คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณของครู ไปชมกันเลยครับ ทำไมต้องมีความเป็นครูนะครับ เพราะครูคือผู้สั่งสอนศิษย์ ผู้ถ่ายทอดความรู้ให้แก่ศิษย์ ด้วยเหตุนี้ ครูที่แปลว่าหนักจึงเป็นผู้หนัก หนักในเรื่องใดบ้าง เช่น หนักในการสั่งสอนศิษย์ เป็นผู้ให้ความรู้ ที่จะสอนศิษย์หลาย ๆ คนนะครับ ให้เป็นคนดี เป็นบุคคลที่สังคมต้องการ และการที่เราจะสามารถสอนคนเหล่านั้นได้ เราต้องเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลเหล่านั้นครับ หัวข้อต่อไปนะครับ ทำไมต้องมีคุณธรรม เพราะ 1. ช่วยให้ชีวิตดำเนินไปด้วยความราบรื่น 2. ช่วยให้คนเรามีสัมมาสติสัมปชัญญะอยู่ตลอดเวลา 3. ช่วยสร้างความมีระเบียบวินัยในตัวเรา 4. ช่วยควบคุมความเจริญ ช่วยควบคุมการเจริญทางด้านวัตถุและจิตใจของเรา 5. ช่วยสร้างความมั่นคงทางจิตใจครับ หัวข้อต่อไปนะครับ ทำไมต้องมีจริยธรรม เพราะ 1. ทำให้เรามีวินัยในตนเอง 2. ทำให้เรารู้จักปรับปรุงตนเอง 3. ทำให้เราไม่ประมาท 4. ทำให้เรามีความอดทน 5. ทำให้เรามีความซื่อสัตย์ 6. ทำให้เรามีระเบียบวินัยและตรงต่อเวลาครับ 7. ทำให้เรารู้จักการให้อภัย 8. ทำให้เรารู้จักความรับผิดชอบครับ หัวข้อสุดท้ายนะครับ ทำไมต้องมีจรรยาบรรณ เพราะ 1. ครูต้องรักษาวินัยอยู่เสมอ 2. ครูต้องมีวินัยในตนเอง 3. ครูต้องรักศรัทธาซื่อสัตย์สุจริตรับผิดชอบต่อวิชาชีพ 4. ต้องรักเมตตาเอาใจใส่ส่งเสริมให้กำลังใจแก่ศิษย์และผู้รับบริการ 5. ครูต้องประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี 6. ครูต้องไม่กระทำตนเป็นปฏิปักษ์ 7. ครูต้องให้บริการด้วยความจริงใจและเสมอภาค 8. ครูต้องช่วยเหลือผู้อื่นเกื้อกูลซึ่งกันและกัน 9. ครูต้องประสงค์ปฏิบัติตนเป็นผู้นำ ผมต้องขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ